คนนะคะอ่าพี่เมย์แล้วก็น้องเดียนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับปัญหาที่เจอกันนะคะทุกคนสำหรับอ่าปัญหาที่เจอบ่อยแล้วก็มีคนถามกันมาเยอะมากเนี่ยก็คือปัญหาไฟตกใช่ไหมคะน้องเดีย
ใช่ค่ะปัญหาไฟตกเนี่ยก็คือไม่ใช่ปัญหาเล็กๆนะคะแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาเล่นๆเลยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่เจอปัญหานี้อยู่นะคะแล้วก็บ้านอยู่ปลายสายก็ดีนะคะหรือว่าใครเนี่ยที่ทำธุรกิจนะคะแล้วก็เจอไฟตกนะคะอันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำนะคะแล้วก็มาอธิบายให้ฟังถ้าเกิดใครที่รับชมอยู่นะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามได้ตลอดเลยนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยคะทั้งเดียแล้วก็พี่เมย์นะคะก็จะมาตอบนะคะให้ลูกค้าเนี่ยหายข้องใจกันเลยนะคะถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจนะคะวันนี้เนี่ยตัวที่เรานำมารีวิวนะคะก็จะเป็นเครื่องแก้ไฟตกอัตโนมัตินะคะสำหรับแอร์นั่นเองนะคะพี่เมย์
ใช่ค่ะก็คือสำหรับสองตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นการรองรับเนี่ยอ่าพวกแอร์นะคะต่างกันก็คือถ้าเป็นอ่าเครื่องกันไฟตกสำหรับแอร์นะคะก็คือจะมีทั้งสองรุ่นเลยแล้วก็จะแยกกันนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าอ่ารองรับแอร์นะคะแอร์ตั้งแต่แอร์เก้าพันอ่าเก้าพัน
ใช่ค่ะ
บี ที ยู นะคะแอร์สอง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะคะแล้วก็หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู แล้วก็สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะสำหรับใครเนี่ยที่บ้านอยู่ปลายสายเดินสายไกลรากสายไกลนะคะก็สามารถที่จะมาปรึกษาเรานะคะในไลน์นี้ก่อนก็ได้นะคะเพื่อที่จะพูดคุยกันก่อนปรึกษาก่อนว่าที่บ้านเนี่ยไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะหรือว่าบ้านอยู่ปลายสายเดินสายไกลรากสายไกลเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เครื่องกันไฟตกสำหรับแอร์เราได้นะคะและที่สำคัญเนี่ยนะคะเครื่องกันไฟตกสำหรับแอร์เรานะคะคือสามารถที่จะรองรับนะคะไฟตกต่ำสุดเนี่ยได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์นะคะแล้วก็รองรับไฟเกินเนี่ยได้ถึงสามร้อยโวลต์เลยนะคะน้องเดีย
ใช่ค่ะก็ตัวนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะพี่เมย์ทั้งแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะสามารถนะคะรองรับไฟตกต่ำสุดได้เหมือนกันนะคะตั้งแต่หนึ่งร้อยสามสิบนะคะไปจนถึงสองร้อยแปดสิบนะคะทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะคะพี่เมย์แล้วก็ไม่ว่าจะพวกรีสอร์ทนะคะบ้านพักเนี่ยก็ซื้อของเราเนี่ยไปเยอะเลยนะคะเพราะว่าเจอปัญหาไฟตกนั่นเองนะคะถ้าเกิดใครเนี่ยปล่อยข้ามผ่านนะคะจะเป็นยังไงบ้างคะก็จะมีเป็นพวกเอ่อแอร์เสียนะคะแอร์พังนะคะนั่นเองนะคะถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีนะคะต้องมีแล้วนะคะตอนนี้ซึ่งของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
Doctor Green เนี่ยก็มีการรองรับให้ด้วยนะคะหนึ่งปีนะคะรับประกัน
รับประกันหนึ่งปีใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะมีมาตรฐานรองรับด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน
ใช่ค่ะ
ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะคะหรือว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง นะคะหรือก็ ซี อี เนี่ยจะมีรองรับด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังตามหานะคะเครื่องกันไฟตกนะคะที่ไม่ใช้พัดลมมาระบายความร้อนนะคะแล้วก็เป็นตัวที่ระบายความร้อนแบบธรรมชาติเนี่ยแนะนำนะคะให้มาหาเราสองคนนะคะน้องเดียเพราะว่าเครื่องกันไฟตกเราเนี่ยส่วนมากนะคะจะเป็นตัวที่ระบายความร้อนนะคะแบบธรรมชาติปรับไฟไวนะคะแล้วก็ปรับไฟเร็วอัตโนมัตินะคะและที่สำคัญนะคะเป็นรุ่นที่คนใช้เยอะมากแล้วก็เป็นรุ่นที่รองรับไฟตกต่ำที่สุดในตลาดแล้วนะคะน้องเดีย
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่างที่พี่เมย์บอกเลยว่าของเราเนี่ยเป็นรุ่นที่ รองรับไฟตกต่ำสุดในตลาดด้วยนะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยก็สอบถามเข้ามามากนะคะว่าเราเนี่ยพอเราซื้อเครื่องของเรามาใช้เนี่ยต้องนั่งเฝ้าไหม อันนี้เนี่ยไม่ต้องนั่งเฝ้านะคะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยจะทำงานเองเลยนะคะพี่เมย์ทำงานปรับไฟแบบอัตโนมัติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ไม่ต้องไปนั่งเฝ้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือรีเลย์เนี่ยก็ขนาดใหญ่อีกด้วยนะคะพี่เมย์พวกอารมณ์อะไหล่ของเราเนี่ยก็มีครบพร้อมนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยภายในกล่องนะคะ ก็จะมีเป็นพวกคู่มือการใช้งานให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแผนภาพการติดตั้งนะคะ อย่างละเอียดเนี่ยให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือจะมีพวกแผนภาพการเชื่อมต่อเนาะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
วิธีการใช้งานนะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดสเปคเครื่องนะคะ อยู่ด้านในกล่องด้วยนะคะ และที่สำคัญทุกคนสำคัญไปมากกว่านั้นคือ ในเรื่องการแพ็คสินค้านะคะ เราแพ็คอย่างดีนะคะ คือต้องบอกนะคะว่าเรามีทั้งอะไรคะน้องเดียทั้งโฟมนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีถุงพลาสติกห่อใช่ไหมคะ แพ็คอย่างดี แล้วก็กล่องเนี่ยยังหนาเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยสำหรับใครนะคะที่แบบบางคนเนี่ยจะกังวลใจในเรื่องการแพ็คของใช่ไหมคะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าเราแพ็คของดีมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขนส่งเราเนี่ยก็คือส่งไว ส่งด่วน ส่งเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่ถามกันมาบ่อยมากเลยว่า Doctor Green สามารถเก็บเงินปลายทางได้ไหม ต้องบอกเลยนะคะน้องเดียวว่าสามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้นะคะ แล้วก็ในส่วนช่องทางนะคะ ที่จะสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำแบบพวกโปรโมชั่นไว้นะคะพี่เมย์ไม่ว่าจะเป็นในทางช่องทาง
ใช่ค่ะ
Shopee นะคะ Lazada เจ ดี Central นะคะ หรือว่าสั่งตรงทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยก็จะเป็น แอทไซน์ นะคะ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู อี เอ็น นะคะ หรือว่าใครเนี่ยจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ พูดคุยกันก่อนแบบอยากที่จะปรึกษานะคะ ว่าที่บ้านเนี่ยมีเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าเท่านี้เท่านี้นะคะ ควรที่จะใช้แบบกี่ เค วี เอ ดีนะคะ หรือว่าควบคุมเป็นเฉพาะจุดดีไหม หรือว่าแนะนำให้ควบคุมทั้งบ้านเนี่ย อันนี้เราก็จะให้แบบคำปรึกษาแล้วก็ปรึกษาฟรีด้วยนะคะ นอกจากจะสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาคุยได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด สองสามหกหก นะคะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์เก้าสอง หกสามแปด สองสองสองเก้า นะคะ ก็จะมีทั้งพี่เมย์แล้วก็เดียนะคะ ที่จะคอยให้คำแนะนำปรึกษานะคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยใน Doctor Green นะคะ ก็ยังมีแบบวิศวะนะคะ ผู้เชี่ยวชาญที่จะให้แบบคำแนะนำอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือจะมีทางด็อกเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นวิศวกรเนี่ยคอยแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยออกแบบนะคะว่าที่บ้านเราเนี่ยมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างนะคะ ควรใช้ตัวไหนรุ่นไหนแบบไหนเนี่ยก็คือจะมีทีมงานแนะนำให้นะคะ และที่สำคัญนะคะต้องบอกก่อนนะว่าเครื่องกันไฟตกเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่าหนึ่งเฟสหรือสามเฟสนะคะน้องเดียก็คือจะมีหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
คือมีครบทุกรุ่นทุกขนาดนะคะ ไม่ว่าใครต้องการขนาดไหนจะใช้ที่บ้านนะคะออฟฟิศโรงงานนะคะ หรือว่าจะเป็น พวกที่บ้านออฟฟิศสวนแล้วกันเนาะจะใช้ที่สวนนะคะก็มีนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาปรึกษาแล้วก็พูดคุยกับ Dr. Green ค่ะ
ใช่ค่ะก็สำหรับนะคะใครเนี่ยที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะแล้วก็กำลังเจอปัญหาไฟตกอยู่เลยที่บ้านเนี่ยก็คือปัญหาเนี่ยก็คือแอร์ใช่ไหมคะเปิดมาเนี่ยไม่เย็นไม่ฉ่ำเลยนะคะแล้วก็มีแต่ลมร้อนเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งแล้วนะคะที่บ้านเนี่ยไฟตกนะคะเราเนี่ยควรที่จะเช็คแล้วนะคะแล้วก็ควรที่จะมีเครื่องกันไฟตกนะคะสำหรับแอร์ไว้สักหนึ่งตัวนะคะอย่างที่พี่เมย์บอกนะคะว่าที่ Doctor Green เนี่ยมีหลายรุ่นมีหลายขนาดแล้วก็มีหลายราคานะคะไม่ว่าจะเป็นแอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะคะ หมื่นสองพัน บี ที ยู นะคะไปจนถึงแบบตัวใหญ่ของเราก็มีเหมือนกันนะคะหรือว่าใครเนี่ยต้องการที่จะคุมบ้านทั้งหลังเลยอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าแบ่งควบคุมเฉพาะจุดอันนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการสั่งซื้อเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาคุยก่อนก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิล อี เอ็น นะคะ add เข้ามาคุยกันได้เลยแล้วก็สินค้าพร้อมส่งนะคะแล้วก็เป็นสินค้าใหม่มาใหม่ทุกตัวทุกรุ่นเลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากเครื่องกันไฟตกนะคะสำหรับแอร์ Doctor Green ไว้ด้วยแล้วกันนะคะเหมาะมากนะคะใครที่อยู่ปลายสายลากสายไกลเนี่ยหรือว่าไฟตกเนี่ยไม่ควรที่จะละเลยนะคะควรที่ต้องมีเครื่องกันไฟตกสองตัวนี้นะคะเอาไว้ที่บ้านติดบ้านไว้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขออ่าจบการแนะนำสินค้าแล้วก็รีวิวสินค้าเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ